สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่าลวดเย็บกระดาษ หรือที่คนไทยเรียกว่าตัวแม็กนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า staple S T A P L E staple เป็นได้ทั้งคำนามซึ่งมีความหมายว่าลวดเย็บกระดาษ และอาจเป็นคำกริยาที่มีความหมายว่าเย็บกระดาษ แล้วที่เย็บกระดาษล่ะครับ เรียกว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ ก็เรียก stapler ไงครับ S T A P L E R stapler เช่น Who's taken my stapler? ใครเอาที่เย็บกระดาษของผมไป Who's taken my stapler? หรือ The stapler is beside the photocopier. ที่เย็บกระดาษอยู่ข้างเครื่องถ่ายเอกสาร The stapler is beside the photocopier. แล้วเวลาเติมไส้ที่เป็นลวดเย็บกระดาษล่ะครับ เราเรียกว่าอย่างไร ก็เรียก to reload หรือ refill the stapler ใช่แล้วครับ to reload the stapler หรือ to refill the stapler. I reloaded the stapler for my teacher. ผมเติมไส้ที่เย็บกระดาษให้คุณครู หรือ I refilled the stapler for my teacher. ทั้งสองวิธีก็ถูกนะครับ